เปิดเบื้องหลังชุดผ้าไหมลิซ่าจากหมูอาซาวาที่ YG ติดต่อเข้ามาและทุกอย่างเป็นความลับ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามเรื่องที่วันนี้มีการเปิดตัวโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK แค่วันแรกที่เปิดตัวทำเอาวงการเพลงสะเทือนไปทั้งโลก วันนี้เรามาตามเรื่องของชุดไทยที่มีการใส่โชว์ใน MV ของสาวน้อยลิซ่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกเมื่อลิซ่า BLACKPINK ปล่อยมิวสิกวิดีโอโซโล่เพลงแรก LALISA ให้ชมพร้อมกันทั่วโลกทำให้ยอดวิวพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ เพียงครึ่งชั่วโมง มีคนเข้าไปชม MV เกือบ 7 ล้านคน และยังมียอดจองอัลบั้มทะลุ 800,000 ก๊อปปี้เป็นที่เรียบร้อย โดยหนึ่งในฉากที่ทำให้แฟนคลับเซอร์ไพรส์แฟนๆชาวไทย คือฉากที่ลิซ่าปรากฏตัวในชุดสไบเฉียงสวมชฎา โดยมีด้านหลังเป็นปราสาทหิน แสดงถึงบ้านเกิดของเธอประเทศไทย เป็นผลงานการออกแบบของอาซาวาแบรนด์ชื่อดังของไทย ที่ออกแบบเฉพาะเพื่อเธอ ทั้งนี้อาซาวานำโดยหมูพลพัฒน์อัศวประภา ดีไซเนอร์และผู้ก่อตั้งอาซาวากรุ๊ปเจ้าของแบรนด์แฟชั่นไทยชื่อดัง ผู้อยู่เบื้องหลังชุดผ้าไหมไทยสุดพิเศษที่ออกแบบมาให้กับลิซ่า BLACKPINK หรือ LALISA มโนบาลโดยเฉพาะ เพื่อสวมใส่ในซิงเกิลแรกของลิซ่า สร้างความโดดเด่นสะดุดตาให้กับเหล่าแฟนคลับ และผู้รับชมมิวสิกวิดีโอจากทั่วโลก โดยผลงานเดบิวต์โซโล่อัลบั้มชุดแรกกับซิงเกิลเดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK ถูกปล่อยในวันนี้หลังการรอคอยอันแสนยาวนานร่วมอาทิตย์ ที่เหล่า Blink และ Lily เฝ้าติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อ โดยในมิวสิกวิดีโอลิซ่าได้ปรากฏตัวในชุดเสื้อไหล่เดี่ยว แต่งเคปยาวและกระโปรงสั้นจับเดรปผ้าไหมสีเหลืองทอง ที่ออกแบบให้เป็นพิเศษโดยแบรนด์อาซาวาตัดเย็บจากผ้าไหมยกลำพูนลายพานจักรพรรดิยกทองประดับด้วยคริสตัลจากสวารอฟสกี้ที่ปักด้วยมืออย่างประณีต โดยผลงานการออกแบบชุดสำหรับโปรเจกต์พิเศษในครั้งนี้อาซาวาได้มีการพูดคุย และแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางค่าย YG Entertainment อย่างละเอียดในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่กระบวนการออกแบบ การเลือกผ้าที่ได้รับโจทย์เป็นผ้าไทย การเลือกวัสดุ ไปจนถึงขั้นตอนการตัดเย็บชิ้นงานจริง เพื่อให้ได้ชุดที่ผสมผสานระหว่างคอนเซปต์ที่แบรนด์ได้รับ และเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว ด้านหมูพลพัฒน์อัศวประภา ดีไซเนอร์กล่าวว่า ผมได้รับการติดต่อจาก YG Entertainment ว่าอยากที่จะ collaborate ร่วมกับอาซาวาในการทำชุดจากผ้าไทยให้กับศิลปินในสังกัด การทำงานทุกอย่างเป็นความลับทั้งหมด และเป็นการทำงานทางไกลด้วยระยะเวลาที่จำกัดทำให้เราต้องมีความชัดเจนและก็ความละเอียดในเรื่องของโจทย์การทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของสัดส่วน ซึ่งเป็นการทำงานจากตัวเลขในกระดาษ ต้องบอกว่าทาง YG เองก็มีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ถึงจะให้โจทย์เรา แต่ก็ให้อิสระในการตีโจทย์นั้นอย่างที่ควรจะเป็น เราได้มีการส่งสเก็ตไปหลายเวอร์ชันตั้งแต่สเก็ตที่เรียบที่สุดเป็นผ้าไหมไทยแบบเรียบๆจนถึงเวอร์ชั่นที่เพิ่มดีกรีและรายละเอียดของความเป็นไทยมากขึ้นเรื่อยๆ work กันมาหลายสเก็ตจนสุดท้ายเมื่อเราถามทางทีมงานและผู้กำกับว่ามีภาพในหัวที่ชัดเจนไว้เป็นอย่างไรทางนั้นก็ได้มีการส่งภาพงานเก่าๆของเรามาก็เข้าใจว่าเขาน่าจะทำการ research เกี่ยวกับแบรนด์มาพอสมควรก่อนที่จะมาติดต่อกับเรา เราถึงได้เข้าใจว่าเขาต้องการความเป็นไทยที่ชัดเจนและก็มีความเป็น traditional ค่อนข้างสูงจึงออกมาเป็นผลงานอย่างที่เราได้มีโอกาสเห็นกันครับนับว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยที่ผ้าไทยเป็นที่รู้จักในระดับสากล ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากมติชนออนไลน์นะครับและนั่นก็เป็นประเด็นที่ฮอตกันทั่วโลกจนติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งโลกรวมถึง Twitter อันดับหนึ่งของประเทศไทยสำหรับวันแรกของการเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวซิงเกิลโซโล่ของลิซ่า BLACKPINK หรือ LALISA มโนบาลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลิซ่าก้าวขึ้นสู่ระดับโลกอย่างที่เธอต้องการและแฟนๆชาวไทยก็ยังรอชื่นชมผลงานของเธอเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ